ในวันนี้ก็เป็นผลงานอัลบั้มที่ ห้า แล้ว Go Back To The Future มีเพลงหมด เก้า เพลง แต่ว่าวันนี้เราจะ react ทั้งหมด สอง เพลง BTTF กับ
BTF กับ
อีกหนึ่งเพลง
ชื่อเพลงว่า CHILLER อ้าว
เพลงนี้เพิ่งปล่อยออกมาพร้อมอัลบั้ม
อ่า
เดี๋ยวขอไปดู BTTF ก่อน
Back to the Future ก่อน
อยากรู้ว่าเป็นเพลงสไตล์ยังไงอ่ะ
อุ้ยมาละ
อุ๊ย
มาละ
เดี๋ยวใครคนแรกจะออกมา เฮ้ย
อุ้ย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 
ซูจีปะ ไม่ใช่ อู้แจมิน
โอ้
แจมิน หน้าพระเจ้าสร้าง อุ้ยเหมือนในหนังเลย แฮชาน
และน้องอุ้ย โดรนโดรนเหรอ
ยายาโว่เหรอ
อุ้ยหายไปเลย
ใช่ โอ
โว้
้
ว
Time Travel มาร์คลีอยากไปดูหนังเรื่องนี้เลยอ่ะ
ถึงเวลาเหรอ จ้า
โอ้เสียงแฮชาน อุ้ยขนลุกขนลุก จีซอง
ว้าว
โอ้
ความแบบ แสง
โอ้แว่น วู้ เท่มาก มาร์ค มาร์ค มาร์คลูกแม่ เพลงแบบ เพลงมาเลย SM โอ้ slow motion เป็นไงล่ะ เพลงเดาไม่ได้เลยปะล่ะ โอ้ ผสมความเก่าลงไปด้วยนะ ชุดนอนในชีวกรรม
ว่า
วู้ SM มันเลิศ มึง SM มาจริงมาก โอ้
Van Hoverboard, how was it in twenty sixteen?
นี่ผู้คุมเวลาผู้คุมการเวลา
คนละสีด้วยนะคอนแทคเลนส์อะ
อื
ว้าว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 เลยอ่ะ
ม
Go back to the future
ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่อง MV พูดถึงเรื่องเพลงก่อนอีกแล้วนี่คือเพลงของ SM
นี่คือ SM
อันอันเนี้ยมันมันมันเล่นกับธีมคำว่า back to the future ด้วยเพราะว่า
อืม
มันคือการท่องไปในกาลเวลา
ใช
เพราะฉะนั้นในหนึ่งเพลงเนี้ยมันจะมีแนวเพลงที่
่ หลากหลาย
futuristic
และย้อนในอดีตด้วยนะ
แล้วก็มีแนวเพลงแบบว่าให้กลิ่นอายของความคลาสสิก
ถูก
ยุค แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ยด้วย
ถูกแต่ตลอดทั้งเพลงสิ่งที่ฉันชอบคือเสียงวาร์ปวับวุ้มวุ้มวุ้ม
แป๊บแป๊ว
ไม่มีปั๊บปั๊บ
ถ้าแม่มันได้ไงเออ
คือการว่ามันจะมีเสียงแบบ
ปอกแป๊กปอกแป๊กวับวาว
ว้าว ไปอยู่เชียงใหม่
เจอไหมล่ะ
วาร์ปไปอยู่เชียงใหม่
เจอ
เออวับไปเชียงใหม่
คือประเด็นคือมันมีความแบบ
วับแบบวับแบบวับวับ
โอ้
ว้าว
วับ
หยุดดีหยุดเด้
แล้วแนวเพลงเป็นยังไง
ชอบมากมันสะใจอ่ะมัน
จริง
คือมันมันรู้สึกว่าเพลงเดียวแต่เราโลภเราได้ฟังหลายๆแบบดีอ่ะ
อ่า
นี่ก็ชอบเพราะว่านี่ว่าทำถึงดี
แต่จำท่อนฮุกไม่ได้เลยนะท่อนฮุกท่อนไหน
ฉันจำได้แค่รัฐทา
เอาละท่า
รัฐทาแล้วก็ยายาฮูฮูยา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 ฮ
ชอบูมากแล้วชอบช่วงไหนที่สุด
อุ๊ย ฮะ
บอกว่าในหนึ่งเพลงมีหลากหลายแบบแนวอะไรเงี้ย
ชอบช่วงเบรกแดนซ์ที่มันอยู่ในเหมือนคล้ายๆกับยานอวกาศ
ยังจับไม่ได้อะแต่ว่าเปิดมาก็ชอบแล้วว่ะไอ้ยาฮูยาฮูอ่ะ
อืมที่ฉันร้องนั่นแหละ
เออ เออเปิดมาก็ชอบแล้วอ่ะ
ยายาฮูยายาฮู
แล้วมันเราก็จะมีท่อน drop อะไรเงี้ยคือหนังหนัง Back to the Future อ่ะมันคือหนังดังเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้ว
เออ
เคยเรายังไม่เกิดกันเลยก็จะพี่ป้าแล้วแล้ววันนี้เอามาทำใหม่ได้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้าที่แบบให้
ใช่
KPOP ทำน่ะ
เธอแล้วเธอเชื่อฉันไหมว่าถ้าเราไปดู stage เราจะบ้าตายได้เลยเพราะว่าท่าเต้นน่ะคือละเอียดยิบเลยแล้วน้องเท่มาก นึกออกปะแล้วหน้าเหมือนพระเจ้าปั้นอะปั้นแล้วแต่งแล้วปั้นใหม่แล้วแต่งใหม่แล้วปั้นอีกแล้วแบบโอ้ยหล่อแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียแป้นพิมพ์ดีอะ ทำไมเขาไม่แบ่งเวลามาปั้นพวกเราเพิ่มอีกสักนิดสองนิดเก็บรายละเอียดหน่อย
อาจจะยากอาจจะยากหน่อย
หรอ
หรอ
อาจจะยากไปด้วยกรรมพันธุ์และยีนอะไรเงี้ย
จริงหรอ
หรือว่าหรือว่าแบบว่าพนักงานที่เกาหลีเขาขยันไง
หมายถึงเทพที่นู่น
เทพที่เกาหลีอ่ะ
อ๋อเออ
อืมพันธุ์เขาดีแหละอ่ะ
ก็ไม่แน่คนไทยน่าจะเล่นบล็อกเด้งกันอยู่
เองก่อนเป็นไง
ฉันชอบนะ
เออ
เอ้ยมาล่ะปอกแป๊กปอกแป๊กวับ
มันมีความ
ว้าว
วาวเห็นไหมล่ะ
มันมีความ roller coaster ดี
เออ
เออรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
เออใช่มันแบบวู้วู้วู้
ว้าวว้าว
ว้าว
ตอนดู MV รู้สึกว่า อุ้ย
ไม่
จะชอบคนนี้นะ อุ้ยกูจะชอบคนนี้อุ้ยจะชอบมันเลื่อนไปเรื่อยๆเลยอะ
เข้าใจ
จะชอบทุกคนเลยอะ
อยากชอบทุกคนเลยแต่ว่ามีชื่ออยู่ในหัวมันหนึ่งคน
พูดออกมา
แฮชาน
แห่ชาน
แฮชาน
เออ
เขาเป็น main vocal นะ
อ่ะไปพร้อมกับพวกฉันสิไปแบบไปอนาคตเนี้ย
ฉันชอบความคอนเทนต์เลนคนละสี
นี่มาละมาละ เนี่ยแฮชาน
เทมากรู้
หยุด เมื่อกี้ผมขาวคือใครคนแรกสุดอะ เนี่ย
เจโน่ไง
เจโน่โอเค
นี่พุ่งมาแล้วเจ็ด เดี๋ยวพี่วิกเทิร์นจะท่าท่าท่า อย่าอย่าโว้อย่าอย่าโว้ อ๋อเขามา
เป็นยานมารับป่ะเออเป็นยานมารับ
วิทยามารา นี่ไง
ไปกับ
ปุ้มไปแล้ว
บูม
มิทะลุมิติไปแล้ว
มาร์ค มาใช่ปะ
มาร์คมาร์คมาร์ค
สมัยก่อนนี่ย้อนยุคไปเลยนะเนี่ยน้องหลุดมาในห้วงเวลานี้
กำลังกำลัง landing คนที่สองคนที่สอง
เครื่องมีปัญหาเครื่องมีปัญหา
อืมอุ้ยเหมือนเขาเห็นตัวเอง
ใช่เห็นตัวเองวิ่งเออเออถูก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 
เหมือนเขาเห็นตัวเองด้วยเออ เวลาแบบเขาเรียกอะไรคู่ขนานน่ะ
ใช่ ถูก
น้องเชลเลอร์ เจโน่
เจโน่เจโน่อยู่ชันชาลาเหมือนกัน
โอ้โหเท่มาก
อ๋อหยุดเวลาไงแม่ทำลายการเดินของเวลาไง
อ่าก็คือเป็นเหรินจิ้นกับน้องแฮชาน
ถูก
มาลองหยุดเวลาตรงนี้
ไอ
เฮ้ยมันมีมากกว่าเจ็ดอ๋อเขากลับมาเจอตัวเองเขาวนมาดูตัวเอง
ใช่
เออ
ในอดีต น่ารักมากเหรินจิ้น
นี่ไงอันนี้คือเขาในอดีตไงเขาใน
เอออันนี้ในอดีต
เออเขาในอดีต
อดีตไง second edition
อุ้ยแต่สมัยนั้นน่ะอดีตที่ประเทศอะไรวะน่ะรถไฟยังเยอะกว่าไทยเลยอ่ะ
เออ จริง โอ๊ยสิบโมง
ห้านาที
สิบโมงห้านาที
สิบโมงห้านาที
เจโน่น่ารักมากขับมอไซค์มาแล้วก็มาหามาร์คลี ทุกคนเด็กหมดเลยเนาะ
โอ้โหหล่อมากลูกเอ
กล้อง้โซนี่น่ะจีซอง
ย
โอ้
นี่คือสิ่งที่ฉันชอบที่สุดเบสซีนพุ่งลงมาแล้วก็มีแสงขึ้นข้างหลังเดี๋ยวคอยดูตอนเต้นอ่ะ
Go Dream เป็นไงล่ะ Go back to the future
เวลาอยู่ที่สิบนาฬิกาห้านาทีเหมือนเดิม
เนี่ยแล้วก็มีแสงพุ่งมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเรามีแสงขึ้นเนี่ยอันนี้
อ๋อแล้วก็อ๋อ
อันนี้ว้าวมาก
ดี
ลงข้างล่างแล้วก็ขึ้น
ใช
เอ่อ
บน อ๋อเดี๋ยวเราแล้วเวลาก็เดินต่อ
มาแล้วนี่ไง จีซองหล่อมากลูก
นี่จีซองกับแว่นอันนี้ อืม
นี่มาอีกโลกนะฮะ Dance
ไล
like nobody watching
ท์ อ๋อ
อันนี้เขาเขาเด็กไงนี่ไง
ตอนเขาเด็กไง
นี่ แปดสิบแปด
ใช่
เออ
ชุดนี้เป็นชุดเดบิวต์เขา
อ่
อ่
ชูชู
า
า
ชูชูชูวีกัมเป็นชุดนอนใน Chewing Gum เพลงเดบิวต์อืม
อืม
How to blow your first อ๋อ นี่ Chewing Gum Bubble ใช่จริงได้อ้ายจีซองจีซอง
Chewing gum bubble
น่ารักเนาะ
อืม
ฉันเองบอกฉันทีว่าฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อื ม กลับมาหาตัวเองในอดีต
อืม
เออ NCT DREAM เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันสิบหก ด้วยเพลง Chewing Gum ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสิบหก คือวันที่ NCT DREAM ขึ้นเวทีเดบิวต์ครั้งแรกเป็น debut stage ในรายการ เอ็ม บี ซี Show Musical
เลิศ
เป็นวันที่น้องขึ้น stage วันแรก
ครั้งแรก
แต่ ยี่สิบห้า คือปล่อย MV
อยู่ใน MV อ่ะ
น้องย้อนกลับมาก็คือ สองพันสิบหก ปีนี้ สองพันยี่สิบห้าเก้าปี
ห้าเก้าปี ตอนนี้น้องก็อายุยี่สิบสี่แล้ว
ใช่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้ เออ ก็ยังเป็นน้องเราอยู่
ใช่เบญจเพส
นะ มองเธอแล้วเห็นตัวเอง นี่ไง กลับมาสำรวจตัวเองในอดีตเนาะว่าแบบตอนนั้นเราเป็นยังไง
เป็นยังไง
แล้วตอนนี้เราเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างนี้ แล้วเวลามันจะหมดเรารีบกลับ เวลามันจะหมดเรารีบกลับ
เนี่ยตรงนี้กลับแล้วปะ
เนี่ยตรงนี้ให้ความคลาสสิกเนาะ ให้ความแบบ
จริง
เก่าๆหน่อย แปดสิบ ส่งมอบให้กับตัวเอง
เขาให้เขาให้
เฮ้ย feeling ประมาณว่า ไหนฉันกลับมาแล้วเธอลองไปอนาคตสิแล้วสลับกัน
เออ
สลับกันแล้วแม่คือแบบอยากให้เด็กกลุ่มเนี้ยว้าไปเก้าปีต่อไปอ่ะ
เลิศ
เอออยากให้รู้ว่าตอนนั้นอ่ะ ความพยายามมันไม่เสียเปล่านะอะไรเงี้ย ดูฉันตอนนี้สิ
เป็น feel แบบคำถามประมาณว่าถ้าสมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้อ่ะเราอยากไปบอกเราตอนเด็กเราอ่ะ
อะไรกับเราอืม
ว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือย้อนกลับไปบอกว่าอ่ะไปดูอนาคตซะ
เออไปดูว่าเป็นยังไงซะอะไรอย่างเงี้ยหรอเออ
เออ ตอนนี้คือได้มาขึ้นราชมังคลาที่ประเทศไทยด้วยนะอะไรเงี้ย
นี่ไงเวลาหมดปุ๊บ
ไป
อ๋อ ตัวเองนั่นแหละไปกลับไป
อีรถอีรถคันนี้รถคันนี้
Back to the Future
อันนี้มันมาก โอ้ยเจโน่
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่ฉันชอบไงที่อยู่บนยานน่ะ
เออ แล้วน้องเต้นกันแบบ แอบเอาป้ายเนี่ยมาติดไว้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า มันคือประกาศ
นัดดี
มัน
คอนเส
ที
คือประกาศคอนเสิ
ิร์ต
ร์ต NCT Dream Tour The Dream Show โฟร์
เจอเป็นไงล่ะแบงค์เป็นไงล่ะ
เลิศ
ถึงยัง
ว้าว
Future ครับครับครับโอ้พวกเราก็เป็นอนาคตนั่นเอง โอ
นี่ไงกลับมา
้แต่เราไม่รู้นะว่าเจ็ดคนเนี่ยเป็นเจ็ดคนเมื่อเก้าปีที่แล้ว
ฉันว่าเจ็ดคนมาเก้าปีไม่ใช่ฉันว่าเจ็ดคนนะปัจจุบันนี้แหละ
หรอ
อ๋อนั่งรถกลับมาแล้ว
Fan Hoverboard, how was it in twenty sixteen?
เป็นไงมั่งตอนปีสองพันสิบหกแล้วเขาก็เลยพาวาไปดูเลยไงก็ตอนนั้นก็เคี้ยวหมักฝรั่งอยู่
ทีม
ครับ
ว้าวเหงื่อ
เป็นไง เออ
โอ้ หลุด นี่สินะที่เรียกว่างานที่ทำถึง
น้องแว่นไอ้นี่ปะ
น้องแว่น
อ๋อจีซอง
จีซอง
จีซอง
ทำไมชอบน้องจีซอง
รู้สึกมีความคล้ายสกาย
สกายไหน
สกายวงละวี
สกายวงลาวี
เออเออเฮงเฮงคิดว่าเขามีความคล้าย
อืม
มีหน้าคล้าย
มีหน้าคล้ายๆกันอ่ะไปดูอีกหนึ่งเพลงซึ่งเพิ่งปล่อยมาวันนี้นะคะกับเพลงที่ชื่อว่า
เออ ชิโร่ กูคาดหวังว่ะ
CHILLER
อุ้ย
อุ้ย
We don't get to follow the rules.
เสียงพี่มาร์ค
Yeah, we play 'em. Let's go. Hey,
อุ้ยเพลงเปลี่ยน
y'all ready for this?
เพลงเปลี่ยนอันนี้ฮิปฮอปเลย
Hey, y'all ready for this?
You ready for it เปิดตู้ เซฟ
This is how we do.
ว้าว
뭘 고민하는데 취해버린 줄 끌리는 걸 말해 맘대로 for you. 지금은 내 편인 건데
เนี่ยจีซองจีซอง
Come on dance dance. 시계반을 내 손에 맘대로 휘어버리는 way. Pulling up pulling up pulling up say yo what's up.
Oh my god, that's new beat. คนสวย โอ้
เฮ้ย
โอ้ นึกถึงเนี่ย ใครโทรมาครับไม่อยากคุยครับอ่ะ โอ้โหเออเออเออเหมือนอยู่เหมือนอยู่ เหมือนสกายอยู่
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้ดูแปดศูนย์เลย โอ้ เออไปไปไปถ้าเต้นก็แปดศูนย์
너무 슈퍼한 놈이라 말이 많아. 너는 울린 채로 나만 따라가야
ว้าว
공간에 가두는 잘 봐, 잘 봐봐 I'm that stunner.
반전 같은 드라마 시시한 것들은 몽땅 버려 Get your get get your hands up
เลิศ
แค่ชา
กูเต้นบนนั้นอ่ะเครื่อง
แตนแตน บอร์ด
We get right, we get right. Flipping the beat, flipping the beat.
กราฟิกตาแตกมาก
No way, no way, I'm that chiller. 혼돈의 공간을 가르는 killer. 잘 봐, 잘 봐봐, I'm that stunner. Go out, don't
โอ้ Don't panic อุ้ยขายแน่เลยอ่ะ
ขายแน่เลยมึง
ขายแน่เลยอ่ะ แล้วกินไอติมแบบ CHILLER CHILLER เฮ้ยฉันชอบด้วยได้ไหมจีซองอ่ะเพลงนี้หล่อมากเลยอ่ะ
ว้า ว
เพลงนี้หล่อมากเลยนะจีซอ้งอ่ะ
ได
เออ
แต่ฉันละสายตาจากมาร์คไม่ได้เลยอ่ะ
อีกแล้ว
อีกแล้วว่าตกหลุมรักมากขึ้นไปอีกอ่ะ มาร์คคือเกินไปอ่ะมาร์คลีอ่ะ
ใช่ไหม
คือต้องเข้าใจว่าหน้าน้องอยู่นี่เลยอย่างที่บอกเลยว่าไม่ว่าน้องจะอยู่จุดไหนของเฟรมอ่ะ มันจะดึงสายตามาก
คือน้องคนนี้เป็นน้องที่เห็นหน้าครั้งแรกเราจำได้
ใช
เขาหน้าเขาเป็นหน้าที่แบบว่าสะกดให้คนจำอ่ะแต่มันดูเป็นโลกของความฝันจริงๆนะคำว่า NCT Dream อ่ะมันให้แบบ
่ จริง เออ
feeling แบบ
แล้วมันทำอะไรก็ได้เลยอ่ะ
เราเห็นน้องทั้งหมดแล้วอะเราก็กลับบ้านฝันดีแล้วจริงๆนะดีจริงๆอะ
ดีแล้วเพลงเนี้ยฟังง่ายกว่า BTTF อีกอ่ะ
เพลงนี้ดูสนุกให้ความสนุกมากกว่า
เออดูสดใสดูสนุกจริง
จริง
ให้ความติดหูมากกว่า
ชอบหนาชอบมาก
อืม อีกเพลงหนึ่งเน้นคอนเซปต์ไงอ่ะเดี๋ยวจะฝากให้ไปฟังกันเองกันต่ออีกเจ็ดเพลง
เออ เพลงแรกก็คือเพลงชื่อว่า I Like It นะคะหน้าปกก็คือเป็นน้อง
แกมีน
เจมินนั่นเองตามมาด้วยเพลงที่สองนะคะกับเพลงที่ชื่อว่า Dream Team ภาพปกก็คือเฉินเลอร์นั่นเองนะ Interlude นะคะ Back to Our Paradise ก็คือแฮชานนั่นเองกับ Bout You นะคะเป็นน้องจีซองนั่นเองนะคะแล้วก็มาอีกหนึ่งคนนะคนสวยขา
ใช่แล้วค่ะ
คนสวยค่ะเลย
คนสวยขานะคะก็คือเหรินจิ้นนั่นเองนะคะกับ That Summer นะ Miss Me นะคะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจโน่โชกลามนี่ตามมาด้วยเพลงสุดท้ายกับ
เออ
Beautiful Sailing นะคะกับมาร์คลีนั่นเองค่ะ
เออไปฟังกันต่อด้วยสำหรับอีกเจ็ดเพลงที่เหลือนี้
ใช่วันนี้ก็มาให้ได้ฟังกันสองเพลงนะฮะก็ฝากติดตามทั้งเก้าเพลงเลยนะฮะ
ใช่ ใครที่มีบัตร The Dream Show สี่ก็แสดงความยินดีด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็
นะคะเราไปเจอกันที่คอนเสิร์ต
ไปดูคอนเสิร์ตกับน้องกันนะคะเอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะกับ
ค่ะ
NCT มันก็ฝากติดตามหนังนะโรงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์
กดกด และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ